พระปรีชาประจักษ์ใจไทยถ้วนหน้า พระราชาปราชญ์แห่งน้ำล้ำสร้างสรรค์ พระราชทานวิธีคิดนิจอนันต์ พระบารมีแผ่สุขสารผสกไทย พระอัจฉริยะตระหนักยิ่ง ชี้นำราชสู่สิ่งที่ควรหมาย พระทรงงานบ้านเมืองมิเว้นวาย มิเคยคลายหยุดห่วงปวงประชา อยากให้ไทยทั้งปวงล่วงสำนึก นำคำพ่อมาผนึกคิดศึกษา ตามวิถีแบบไทยพ่อให้มา ทดแทนค่าพระภูมินทร์แผ่นดินไทย ด้วยเกล้าด้วยกระหม่อมขอเดชะ ข้าพระพุทธเจ้า บริษัท JSL Global Media จำกัด และบริษัทในเครือ
สวัสดีครับท่านผู้ชมครับบรรยากาศในรายการของเราในสัปดาห์นี้ยังคงเป็นเรื่องราวของเจาะใจ The Moment 3 เมื่อหัวใจยังเต้นโดยแลคตาซอยกันอยู่นะครับกิจกรรมของเรานี้นั้นเป็นการสร้างแรงบันดาลใจร่วมกันระหว่าง4ซูเปอร์สตาร์กับ4คอลัมนิสต์ของเรานะครับซึ่งในสัปดาห์ที่แล้วเรานำเสนอคู่ของคุณเต๋อฉันทวิทย์และคุณวรรณสิงห์ไปเรียบร้อยแล้วนะครับ มาถึงสัปดาห์นี้ครับอย่างที่ติดท่านผู้ชมไว้นะครับภาพยนตร์สั้นกำกับการแสดงโดยโกตีบทภาพยนตร์โดยหนุ่มเมืองจันทร์รับชมได้เลยครับ
ถ้าความสำเร็จเปรียบได้กับการคว้าเหรียญทอง ผมเชื่อว่ามีเหรียญทองอีกมากมาย ให้เราไขว่คว้า ไม่ว่าคุณจะเป็นใครก็ตาม
ผมนายรุ่งโรจน์ไทยนิยม นักกีฬาเหรียญทองเทเบิลเทนนิสพาราลิมปิกเกม 2012 ครับ
ผม อัธยาติดกอง นักกีฬาทองเหรียญทอง และกัปตันบล็อกเรือ พาราลิมปิกเกมครับ
กว่าผมจะมาถึงวันนี้ได้นะครับ ผมต้องต่อสู้อุปสรรคมากมาย และที่สำคัญนะครับ ผมต้องมีชีวิตอยู่ต่อ เพื่อต่อสู้กับตัวเอง ผมเคยโดนล้อ แต่ผมไม่เคยท้อครับ
โดยท้อมาก โดยคิดกล้าไปตาย แต่จะตาย ต้องมีชีวิตอยู่ เพื่อทำความฝัน
ยิ่งผมโดนมองว่าไร้ค่า ผมยิ่งต้องมีชีวิตอยู่ต่อ เพื่อพิสูจน์ให้เห็นว่าผมมีประสิทธิภาพมากขนาดไหน ผมร่างกายพิการ แต่หัวใจผมไม่เคยพิการครับ
โอกาส อยู่ทั่วไป ไม่อาจ
ต้นกระดินอยาก เป็นเหมือนพี่พัทยากับพี่รุ่งโรจน์ไหมคะ
อยากครับ
นี่คือตัวโอกาส เขาจะวิ่งเข้ามาหาเรา ที่เท้าเขา เขาเขย่งเท้า นั่นหมายความว่า เขาจะอยู่กับเราแค่แป๊บเดียว และตรงเท้าเนี่ยมีปีกอยู่เห็นไหม เพราะว่าเขาจะผ่านไปอย่างรวดเร็ว ตรงศีรษะ มีผมข้างหน้ายาวมากเลย เพื่อให้คนที่ มองเห็นเขา ฉวยโอกาสได้ง่าย ส่วนศีรษะด้านหลัง ศีรษะโล้น เพราะว่า ถ้าโอกาสผ่านไปแล้ว ก็ยากที่เราจะคว้ามันได้ ต้นและดินก็เหมือนกันนะคะ ต้องเตรียมตัวให้พร้อม ถ้าโอกาสเข้ามาในชีวิตของเรา เราจะได้รีบคว้ามันไว้ไง แล้วเราก็จะได้เป็นเหมือนพี่พัทยาแล้วก็พี่รุ่งโรจน์ไงคะ
ผมเองคงคว้ามันไม่ได้
เขาบินไว ผมคงตามไม่ทันหรอกครับ
แล้วเราจะทำยังไงกันดีล่ะคะ
เอางี้เราก็ต้องเปลี่ยนตัวโอกาสเนี่ยให้เป็นเรื่องง่ายขึ้นสิครับคุณโอ นี่จับใส่เส้นผมเลยจะได้หยิบจับได้ง่ายๆนะ ใส่รองเท้าส้นสูงด้วยจะได้หนีไปไหนไม่พ้น เอาละคราวนี้โอกาสก็เป็นของพวกเธอแล้วหนีไปไหนไม่พ้นแน่ๆเลย
ต่อให้วาดเส้นผมยาวแค่ไหน ต้นก็คงคว้าไว้ไม่ได้เหมือนเดิม
เอาจริง
เอานะทำเพื่อเด็กๆ
อุ๊ยติดแล้ว สวัสดีค่ะ เด็กๆจำเรื่องที่ แม่เล่าเรื่องตัวโอกาสให้ฟังวันนั้นได้ไหมคะ
จำได้
วันนี้เราลืมมันไปหมดเลยดีไหม วันนี้แม่อยากจะให้ลูกๆ สร้างตัวโอกาสของตัวเองขึ้นมาใหม่ ด้วยตัวของเราเอง มาเดี๋ยวมาเริ่มกันเลย
นะครับ ตัวโอกาสผมเสร็จแล้วครับ
ของผมก็เสร็จแล้วครับ แม่ครับ อย่างนี้ก็แสดงว่าพวกเราทุกคนก็มีโอกาสอยู่รอบๆตัวตลอดเวลาใช่ไหมครับ
สงสัยจะมากันแล้ว
ใครเหรอครับ
ไม่ว่าเดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่าค่ะ
ผมได้จับตัวโอกาสแล้วครับ
นี่ครับ
เป็นไงล่ะ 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 พอแล้วมั้งเดี๋ยวเก่าเฮ้ย
ผมใช้แรงคำพูดของเพื่อนเหล่านั้นเนี่ยครับคำว่าไอ้เป๋ไอ้ง่อยเนี่ยมาเป็นแรงในการใช้ชีวิตของผม
ครับ
สิ่งที่เราเห็นกันอยู่ข้างหลังนะครับก็คือแรงกายแรงใจ ของทั้งผมและพี่โหน่ง
ก่อนจะไปชมเรื่องราวกันต่อในช่วงหน้าตอนนี้เราไปพบกับช่วงเจาะใจร่วมกับโครงการมาม่าเพื่อน้องกันก่อนครับ
เจาะใจร่วมกับโครงการมาม่าเพื่อน้อง
สวัสดีครับวันนี้เจาะใจร่วมกับโครงการมาม่าเพื่อน้องนะฮะมาอยู่กันที่โรงเรียนบ้านลางอีเมยจังหวัดนครปฐมครับผมซึ่งต้องบอกเลยนะฮะว่ามีอะไรสนุกๆเนี่ยรอกันอยู่เต็มไปหมดเลยแต่จะเป็นอะไรตามน้องมาข้างในดีกว่าครับตามมาครับ วันนี้ครับเราจะมาสอนน้องๆนะฮะเล่นหมึกล่องหนกันเคยเล่นไหมพวกเรา ไม่เคยการทำหมึกล่องหนเป็นการทดลองทางวิทยาศาสตร์อย่างหนึ่งครับเพราะเมื่อเราใช้สารที่มีฤทธิ์เป็นกรดอย่างน้ำส้มสายชูหรือน้ำมะนาวมาเขียนบนกระดาษเมื่อข้อความโดนความร้อนกรดก็จะเปลี่ยนเป็นสีน้ำตาลครับ การเล่นหมึกล่องหนทุกๆครั้งนะฮะควรที่จะมีผู้ใหญ่อยู่ด้วยไม่งั้นเนี่ยเดี๋ยวมันจะเกิดไฟไหม้ได้นะโอเคนะทุกคนนะแต่ตอนนี้น้องๆหลายๆคนเนี่ยกำลังสนุกกันอยู่เลยครับแต่พี่น็อตเนี่ยขอตัวล่องหนเข้าไปในครัวก่อนดีกว่าเดี๋ยวจะไปทำอาหารกับน้องๆครับผมเพราะเจาะใจร่วมกับโครงการมาม่าเพื่อน้องเห็นความสำคัญของอาหารกลางวันที่มีคุณค่าทางโภชนาการบำรุงร่างกายและสมองเหมาะสำหรับเด็กวัยเรียนครับมาม่าไซโยนาระคือเมนูอร่อยวันนี้ครับลวกเส้นมาม่าซุปไก่ให้เหนียวนุ่มกำลังดีแล้วนำไปผัดกับเนื้อสัตว์และผักใส่ซอสยากิโซบะนิดหน่อยก็ได้มาม่าไซโยนาระแล้วครับ เจาะใจและโครงการมาม่าเพื่อน้องนะฮะก็ยังใจดีครับมอบผลิตภัณฑ์จากมาม่านะฮะไว้ให้เป็นอาหารกลางวันกับน้องๆนะครับผมทั้งหมดนี่เลย